เคยไหมที่เป้าหมายที่เราจะเดินทางไปนั้น บางครั้งเรามักจะไม่ได้เตรียมตัวหรือวางแผนไว้ล่วงหน้า วัดถ้ำเขาปางเมืองลพบุรีแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้มีโอกาสเดินทางมาโดยไม่ทันตั้งตัวและเตรียมการใดๆทั้งสิ้น พอเข้ามาถึงด้านในนะฮะเราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมที่มีลักษณะคล้ายพุทธคยาหรือเจดีย์วัดเจ็ดยอดที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นการจำลองมาจากพุทธคยาที่ประเทศอินเดีย สำหรับในความประทับใจนะครับที่เราเข้ามายังวัดถ้ำเขาปางก็คือพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาขนาดใหญ่และสูงราวตึกสิบชั้นขึ้นไป ที่นี่จะมีดอกบัวที่ทำจากใยสังเคราะห์นะครับบูชาตามกำลังศรัทธาเพื่อจะนำไปไหว้สักการะและเติมน้ำมันตะเกียงอย่างด้านหน้านี้ หลวงพ่อใหญ่ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาในรูปแบบของพุทธศิลป์คันธราชของศิลปะอินเดียนะครับซึ่งที่วัดได้ทาสีขาวทำให้มองเห็นในระยะไกลมีความสวยงามและโดดเด่นดูสว่างไสวและทรงด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเป็นความเชื่อว่าเพื่อความสว่างไสวของชีวิตและดวงตาของเรานั่นเองครับ การที่ได้มาเห็นสถาปัตยกรรมหรือพุทธปฏิมากรที่มีขนาดใหญ่และความประณีตงดงามผนวกกับสถานที่ที่มีอากาศค่อนข้างเย็นสบายและมีสายลมพัดโชยมาอยู่ตลอดเวลาช่วยสร้างให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสงบภายในเหมือนกับว่าเราจะเข้าถึงคำว่าพุทธะได้อย่างง่ายดาย ครับทุกคนหลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อใหญ่เสร็จนะครับในความสงบได้เพียงชั่วครู่เราก็ต้องตะลึงกับ พญานาคที่มีขนาดใหญ่ซึ่งเราสามารถเดินลอดเข้าปากของพญานาคเพื่อขึ้นไปสักการะพระบรมมหาเจดีย์ที่มองเห็นไกลลิบสายตาอยู่ด้านบนภูเขานู่นเลยนะครับและในบททดสอบจิตใจที่ดีในการเดินขึ้นภูเขาก็คือขั้นบันไดแห่งนี้นั่นเองนะฮะซึ่งในระหว่างที่เดินไปนั้นผมก็ไม่ได้นับนะครับว่าจะมีกี่ขั้น
จะพาขึ้นบันไดไปไหว้ เจดีย์ที่อยู่ด้านบน นู่นเลยนะ
จากคำสอนของหลวงปู่หลายๆท่านบอกไว้ว่าถ้าเรากำหนดจิตอยู่กับสมาธิและเดินขึ้นเขานั้นเราจะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย โอ้โห สวยงามมากครับ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยรับรองนะครับ ถ้าขึ้นมาแล้วเห็นสถานที่บนยอดเขาแห่งนี้นะ มีสายลมโชยมาตลอดเวลารับรองว่าเหนื่อยแค่ไหนพอขึ้นมาถึงบนยอดเขาแห่งนี้ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยจริงๆครับ การที่ได้ยืนอยู่บนยอดเขาที่สูงและมีสายลมพัดมาทำให้เหงื่อที่เดินขึ้นมานั้นหายไปโดยปลิดทิ้งเสียงลมพัดใบไม้ที่แห้งกลิ้งไปมาบนพื้นดินทำให้เกิดความรู้สึก สงบ ร่มเย็นและมีความสุข ราวกับว่าเรานั้นได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์เพื่อมาสักการะพระบรมมหาเจดีย์และพระสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม แม้ผมจะคลุกคลีอยู่กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และวัดวาอาราม แต่บางครั้งก็ยังไม่เข้าใจในเหตุและผลและปัจจัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในสภาวะที่เป็นความทุกข์และความเดือดร้อนต่างๆมากมาย แต่ก็ยังต้องทำความดีต่อไปเพื่อมุ่งหวังความสุข
อากาศมันเริ่มหนาวคนมาน้อยเลยนี่
ตอนร้อนนี่คนเยอะๆครับ
เยอะครับผมครับมีคนเยอะ
เอาชามะนาวลิปตันแก้ว
ครับ
ระหว่างที่เรานั่งรอกาแฟและเครื่องดื่มนะ เกิดความสงสัยในต้นไม้ที่มีลักษณะดอกสีแดงเตะตามากๆเลย
ที่ สาระต้นสมที่ไหนนะ
สาระใช่ไหม
ต้นสัตละต้นที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ <laughs> ลูกใหญ่ๆ
และหนึ่งในเสน่ห์ของการเดินทางก็คือการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่มีรสนิยมความชอบ
เนี่ยพอ รสชาติเป็นไง
คล้ายๆกัน
ใช้ได้ไหม ชงแทนลูกได้เดือนนึงพอดีเนี่ยลูกเรียนจบแล้วก็ไปทำงาน
เพราะว่า ว่าผมชอบ ไม่ชอบหวานก็จะจะประมาณนี้แหละครับ
ถ้าบอกไม่เอาหวานก็จัดให้
เค็มขมๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย